สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อยากจะอ่าน หน้าหนึ่งของมติชนวันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสามให้กับ ทุกท่านนะครับ แปดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยครับ ดูจากด้านบนลงมาแล้วกันนะครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมถวายพระพรทั่วประเทศวันเฉลิมรอสิบนายกจุดเทียนกทมจัดทำบุญตั้งหอเกียรติยศยกย่องจิตอาสานะครับ แล้วก็ภาพนี้ครับภาพนี้เป็นภาพเมื่อวานก็เด็กๆกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและประชาชนครับเข้าร่วมกิจกรรม แฮชแท็ก วิ่งกันนะแฮมทาโร่เรียกร้องให้รัฐบาลตระหนักถึง การใช้ภาษีให้คุ้มค่าและหยุดคุกคามประชาชน โดยมีการวิ่ง วนขวารอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสามรอบ บริเวณโรงเรียนสตรีวิทย์ ถนนราชดำเนินกลางนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ นี่พาดหัวใหญ่นะครับ ฝ่ายค้านแนะถอดชนวนขัดแย้งจี้บิ๊กตู่ถกนักศึกษา กรรมาธิการนัดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมรถแมพรับฟังปัญหาม็อบทั่วประเทศกรุงเทพลำปางภูเก็ตพลึบ ไพบูลย์ชี้ กันยาชงแก้รัฐธรรมนูญแม้วซึ้งแฟนคลับเบิร์ธเดย์นะครับ หาเสียงครับ นายพิธาลิ้มเจริญลักษณ์จินเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายอิสราวุธณน่านผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อมสมุทรปราการเขตห้าลงพื้นที่หาเสียงภายในหมู่บ้านจัดสรร ไทยสมุทรหนึ่ง ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ สำรวจ รายตะเข็บค้าชายแดนยุคโควิดอันนี้ภาพนี้คือ จี้ทบทวนนายจำรัดคำราชประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านวงเล็บอสมนะครับแห่งประเทศไทยนำสมาชิกอสมแถลง เรียกร้องสภาพัฒน์ทบทวนการอนุมัติค่าตอบแทนกรณีจะตัดค่าใช้จ่ายอสมคนละห้าร้อยบาทนะครับ จากสิบเก้าเดือนเหลือเพียงเจ็ดเดือนที่โรงแรมเดอะเลกาซี่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ หยุดยาวแห่เที่ยวคึกนะครับเกาะช้างพีพีแน่นแต่รถโดยสารกล่อย เราเที่ยวด้วยกันสะพัด หกพัน ล้านอาเซียนถก ฟื้นชีพเศรษฐกิจครับอันนี้สอบแผนการลงทุน เอ โอ ที นะครับ บริษัทการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้อสมทวง เบี้ยเสี่ยงภัยสิบเก้าเดือนยี่สิบเก้ากรกฎาคมสี่ภาคบุกทำเนียบ วันใจซุ่มเสทุ่มเทสู้โควิดติดเชื้อเพิ่ม เก้าในที่กักกันทั่วโลกป่วยทะลุสิบหกล้านครับ อันนี้คึกคักนะครับนักท่องเที่ยวใช้เวลาสี่วันเดินทางมาขึ้นเรือที่ท่า ท่าเทียบแหลมบริหายพัทยาใต้ เพื่อไปเที่ยวเกาะล้านนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกครับ การเมืองสวนกระแส ยุคแฮมทาโร่จังหวะก้าวใหม่ครับเยาวชนวันนี้นะฮะ ไหวบอกไม่ไหวฮา อันนี้ประธานศาลฎีกาหญิงคนแรกครับประธานศาลฎีกาหญิงคนแรก เมธานีชโลธรครับเกิดสามสิบเอ็ดธันวาคมสองสี่เก้าแปดอายุหกสิบสี่ปีครับ ก็จะดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเกษียณอายุราชการในปีหกเก้าครับ อันนี้เป็นภาพอวยพรนะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมภาพถ่ายคู่นายทักษิณชินวัตรและอวยพรพี่ชายในวันเกิดอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ภาพด้านล่างครับ ทำบุญนะครับนายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นประธานพิธีทำบุญเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีพร้อมอุทิศส่วนกุศลให้บิดามารดานายทักษิณ ที่วัดดงธรรมสามัคคี ตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับธนาธรเปิดตัวคริส ชิงอบต.ตากก้าวหน้าลุยเมืองคอนสู้ศึกอปทนะครับ จับจับจับทิศราคาทองไกลแค่ไหนกูรูให้วิ่งฉิว สามหมื่น นะครับ อันนี้หยุดยาวโอ้บึงโขงหลงครับผมเพิ่งไปมา ประชาชนและนักท่องเที่ยว พาครอบครัวพักผ่อนและลงเล่นน้ำที่คลายร้อนบริเวณหาดคำสมบูรณ์ ตำบล บึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬคลายร้อนนะครับโอ้โห นี่ผมเพิ่งไปมาเลย ประชาชนแนะ และนักท่องเที่ยวใช้เวลาหยุดสี่วันมาเที่ยวที่นุงทุ่งโนนแจงนะครับฝากคาเฟ่รีสอร์ทที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมครับ อันนี้อะไรปลูกป่าที่ภูเก็ตครับประชาชนจิตอาสาที่หาดสะพานหินนะครับ เที่ยวด้วยกันมีอะไรบ้าง อันนี้สำรวจ รอยการค้าตะเข็บชายแดน นี่วัดห้วยมงคลครับแจกวัตถุมงคลเนื้อว่านไอ้ไข่ ที่หัวหินนะครับวัดห้วยมงคล วัคซีนสองแนวทาง อันนี้ใครที่อยู่กรุงเทพนะครับสำหรับแฟนรายการที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็เขามีงานเทศกาลหนังสือเริ่มต้นนะครับ ไปซื้อกันได้ครับยี่สิบสี่ถึงสองกรกฎาคม โน ยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงสองสิงหาคมนะครับ สามย่านมิตรทาวน์กลางเมืองเลยอ่ะไปซื้อหนังสือกันนะครับ หน้าสิบสามครับพระบรมราโชบายด้านต่างประเทศของรัชกาลที่หนึ่งต่อราชสำนักจีนในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากกรุงธนสู่กรุงเทพนะครับ อันนี้อะไรภาพ วันนี้ดีๆเพราะวันโน้น อัปเกรด ห้าจี ในเอเชีย อันนี้คุณศักดิ์สยามนะครับผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเพียงอย่างเดียวผมเป็นรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ สีสันอวอร์ดบิ๊กป้อมลุยสองแควผุดโครงการ ขุดบ่อต่อเติมน้ำใต้ดินนะครับ ป่ายางธรรมชาติเกาะต้นไม้ ย้ำหญ้าชำระห้าประสาทสัมผัส หัวใจบิ๊กตู่จัดทัพอว ส่งมือดีหรือแค่เกมการเมือง ประธานฎีกาศาลฎีกาหญิงคนแรกอนาคตเสือโคร่ง ที่มีอนาคตนะครับอันนี้หน้าสุดท้ายหน้ายี่สิบครับ มติชนเชิญร่วมงานสัมมนาสำคัญแห่งปี ปลุกไทยเที่ยวไทยนะครับปลุกเศรษฐกิจไทยให้เดินหน้าสองสิงหาคมโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำครับ ครับทั้งหมดก็คือมติชนนะครับอ่านแบบรีวิวพรีวิวนะครับ ขอบคุณมติชนครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ